เดือนรอมฎอนเป็นเดือนอันยิ่งใหญ่เป็นเดือนที่มีความประเสริฐอย่างมากมาย بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านครับตอนนี้ เป็นการใช้ชีวิตอยู่ในช่วงของเดือนชะบานนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเดือนชะบานนั้นคือเป็นเดือนซึ่งที่ ใกล้จะถึงเดือนรอมฎอนแล้วหลังจากเดือนชะบานก็เข้าสู่เดือนรอมฎอน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนอันยิ่งใหญ่เป็นเดือนที่มีความประเสริฐอย่างมากมาย ประเสริฐมากมายกับผลที่จะเกิดขึ้นกับ ชีวิตของเราในโลกหน้าอาคิเราะห์ แต่ชีวิตในโลกนี้นะครับก็อาจจะมีแต่เป็นระบบเขาเรียกว่าคล้ายๆการทดสอบ เดือนรอมฎอนมาถึงสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการถือศีลอด เดือนรอมฎอนมาถึงเราก็ต้องงดเว้นจากการกินการดื่ม เดือนรอมฎอนมาถึงเราก็ต้องสะบัดอดทนจาก การทำตามใจตามนัฟสูของเรา ที่สำคัญที่สุดนะครับงานของเรา ขณะที่ทำเนี่ยว่าหนักอยู่แล้วเหนื่อยอยู่แล้ว พอพบกับเราจะต้องถือศีลอดด้วยมันอาจจะต้องเพิ่มพูนหนักขึ้นไปอีก ถ้ามองในมุมนี้ก็ดูเหมือนว่า เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัส แต่ถ้ามอง ด้วยตานะครับแต่ถ้ามองด้วยใจ ก็จะพบว่า รอมฎอนเนี่ย เป็นเดือนที่จะสร้างโอกาสดีๆให้กับชีวิตในโลกหน้า ชีวิตซึ่งที่เป็นชีวิตที่นิรันดร์เป็นชีวิตที่นิรันดรนะครับ อยู่ตลอดไปส่วนชีวิตในโลกนี้นะครับเป็นชีวิตที่ ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง ถ้าจะเป็นการลำบากก็ลำบากชั่วระยะหนึ่งชั่วคราว ถ้าจะสบายก็เป็นการสบายชั่วระยะหนึ่งชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ไม่ใช่เป็นอะไรที่ยืดเยื้อยาวนาน และอีกในหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่านิดหนึ่งนะครับขออนุญาตพูดคุยนิดหนึ่งนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีอายุ60แล้ว65แล้ว70แล้ว ก็จะพบว่าดุนยาที่ผ่านมาเนี่ย กับการทำมาหากินกับการใช้ชีวิตเพื่อที่จะเสวยหรือจะหาความมั่งคั่งมั่งมีในโลกดุนยาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ บางคนก็ประสบความสำเร็จแต่น้อยบางคนส่วนมากจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ บางคนก็ มีอยู่แค่นี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไร เวอร์วังอลังการมากไปนะครับมีแต่ความ เรียกว่า ก็งั้นๆแหละและที่สำคัญที่สุดว่า60เข้าสู่70ก็ไม่ได้วุ่นวายกับเรื่องอะไรก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ จะกินยาอะไรจะไปโรงพยาบาลไหนถึงจะ เบาหวานจะลดความดันจะลดนะครับ ก็คงจะวุ่นวายอยู่อย่างนี้ นั่นคือการใช้ชีวิต โดยที่นะครับ ยึดอยู่กับดุนยา แล้วเวลาเดือนรอมฎอนมาถึงก็สาว่าจะเป็นเรื่องยากเรื่องลำบากเป็นเรื่องวุ่นวายหนักขึ้นไปอีก นั่นคือการคิดมุมมองแบบดุนยา แต่ที่ว่ารอมฎอนมันมีความประเสริฐมากมายนั่นหมายความว่ามองด้วยตาใจของเรา ว่าในความลำบากนั้นซ่อนไว้ซึ่งรางวัลอันยิ่งใหญ่แล้วก็ความสบายในอนาคตการข้างหน้า เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูที่ว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยมันประเสริฐมีความประเสริฐอย่างไรนะครับ แล้วมันจะมีปัจจัยอะไรผลบุญอะไรที่ทำให้เราจะได้มีความสุขในโลกหน้าอาคิเราะห์กัน กับฟอฎออิลุนะครับรอมฎอนอันดับแรกมาดูความประเสริฐนะครับของ ชะฮรีรอมฎอนเดือนรอมฎอนก่อน เดือนรอมฎอนโดยนักวิชาการนะครับก็ให้ความหมายคำว่ารอมฎอนเนี่ย คือบิมะนาอันอิห์ติรอกแปลว่าเผาไหม้ เผาไหม้อะไรนักวิชาการก็พยายามจะคิดวิเคราะห์แล้วก็เอา ดูจากความจากหลักการหลักศาสนาเนี่ยจากความเป็นจริงก็จะตีออกมาเป็นสองความหมายด้วยกันความหมายที่หนึ่งก็คือ นะอิห์ติรอกุชชะฮาวาตนะครับเผาไหม้นัฟซูอารมณ์ของเรา เพราะเดือนรอมฎอนมีอะไรครับเดือนรอมฎอนมีการถือศีลอดนะครับแต่ถ้ารอมฎอนแล้วไม่ถือศีลอดก็ไม่มีอะไรแตกต่างก็เป็นเหมือนเดือนธรรมดาทั่วไปนะครับสำหรับบุคคลคนหนึ่ง แต่ถ้าเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่เขาได้ทำการถือศีลอดมันก็จะมีความแตกต่างขึ้นมา เผาไหม้นัฟซูหมายความว่าเวลาเขาถือศีลอด ถือศีลอดเนี่ยตั้งแต่เช้าดวงอาทิตย์ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นแสงอรุณขึ้นเนี่ย นะครับไปถึงดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเนี่ย เขาจะหิวแล้วเขาก็ มันจะเป็นเหตุให้ทำให้สยบนับสู่ความอยากต่างๆนานา นะครับโดยเฉพาะยิ่งความอยากทางด้านกามารมณ์นี้ก็จะหมดไปอันนี้เขาเรียกว่าอิห์ติรอกุชชะฮาวาต เผาไหม้นับสู่ ความหมายที่สองก็คืออิห์ติรอกุซุนูบเดือนรอมฎอน ประกอบกับการถือศีลอดมันจะทำให้เผาไหม้อิห์ติรอกุซุนูบเผาไหม้บาปกรรม หมายความว่าบาปกรรมที่เรามีมาเราทำมา เมื่อ11เดือนที่ผ่านมานะครับ พอถึงเดือนนี้เราก็ตอบัตตัวนะครับตอบัตตัวขอพยายามต่ออัลลอฮ์เราถือศีลอด เราตะวัจจุฮ์มุ่งอยู่กับอัลลอฮ์ ยอมรับซิโรราบในคำสั่งของอัลลอฮ์แม้กระทั่งสั่งให้เราอดตั้งแต่เช้ายันเย็น ซึ่งการอดเนี่ยนะครับไม่มีใครรู้หรอกถ้าเราจะไปแก้บวชเราจะไปกินขนมเราจะไปกินน้ำไม่มีใครรู้ แต่ยกเว้นอัลลอฮ์รู้เพราะฉะนั้นเราจึงอดเพื่ออัลลอฮ์องเดียวนะครับไม่มีการโอ้อวดหรือโชว์ใครทั้งสิ้นนะครับอดยอมอดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์เมื่ออดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์แบบนี้นะครับ รอซูลก็จะบอกว่ามันซอมะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ ใครก็ตามที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน อีมานัน เนื่องจากความศรัทธาในพระเจ้าอัลลอฮ์ใช้จึงทำ วะฮติซาบันแล้วเมื่อถือศีลอดนี้ก็หวัง ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้น ไม่ได้ถือศีลอดเพราะกลัวใครไม่ได้ถือศีลอดเพราะจะโชว์ใครไม่ได้ถือศีลอดเพราะ เหตุเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงไม่ได้ถือศีลอดเพราะว่าให้สุขภาพดีไม่ใช่ครับ วะฮติซาบัน ขอความเมตตาจากอัลลอฮ์อย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเป็นอย่างนี้กูฟิรอละฮูมาตะกัดดะมามินซัมบิ นะครับเขาก็จะรับการอภัยโทษนะครับจากบาปกรรมของเรา ยกเว้นบาปใหญ่ๆทั้งหลาย นะครับ นี่คือความหมาย ซึ่งที่สอดประสานกับ กุรอานและอัลหะดีษ ทีนี้นักวิชาการก็เลยพูดถึงความประเสริฐของเดือนรอมฎอนไว้หลายแง่หลายมุมนะครับ มุมที่หนึ่งก็คือ นะครับที่อยากจะนำเสนอตรงนี้ก็คือก็บอกว่าเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึงซึ่งในเดือนรอมฎอนเนี่ยมันมีการถือศีลอดอยู่ ความประเสริฐของมันก็คือ มีหะดีษจากหะดีษของรายงานโดยมุสลิมนะครับ หะดีษรายงานโดยอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมบอกว่า ท่านนบีบอกอิซาจาอะรอมฎอนเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึงซึ่งจะมาถึงเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์ให้ความสำคัญกับเดือนรอมฎอนเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึงทำไมครับฟุติฮัตอับวาบุลญันนะห์ ประตูสวรรค์จะถูกเปิด นะครับลู่ทางการทำความดีประตูแห่งการ หนทางที่จะนำให้เราเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์มันก็มากมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะอภัยโทษให้จริงไหมครับ วะกุลลิกอตอับวาบุนนารประตูนรกก็จะถูกปิดนะครับ วะซุฟ ฟิดาติชยาตีนนะครับแล้วก็ ชัยฏอนจะถูกล่ามโซ่ชัยฏอนนี่ก็จะถูกล่ามโซ่เอาไว้คือฤทธิ์เดชของมันก็จะน้อยเนื่องจากว่า เราเนี่ย นะครับได้ถือศีลอดมันก็จะสยบนัฟสูของเรา พูดถึงชัยฏอนชัยฏอนจะมี กลุ่มอยู่มากมายนะครับกลุ่มข้างนอกและกลุ่มภายนอก ก็คือบริหารจัดการโดยอิบลิสส่งมายั่วยุอะไรต่างๆนานา และกลุ่มที่อยู่ภายในเส้นเลือดของเราก็มีอีกนะครับอีกชุดหนึ่งความประเสริฐของเดือนรอมฎอนก็คืออัลลอฮฺตะอาลาจะเปิดประตูสวรรค์ปิดประตูนรกล่ามชัยฏอน และรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานกุรอานลงมานะครับเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะไปถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแล้วอดทนกับสภาพอากาศหรือสิ่งต่างๆ พร้อมกับ เปิดใจในการที่จะ สั่งสมความดีคุณงามความดีให้มากๆ เพื่อความสุขของเราเองนะครับ นะ เราหนึ่งอิบติกอมารดอติลละห์ต้องการความพอใจจากอัลลอฮ์แล้วก็เพื่อที่จะได้รับสวรรค์ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์